สำหรับในวันนี้นะครับผมมีปัญหาเกี่ยวกับเจ้าประตูหลังของ Carryboy แบบนี้ครับซึ่งบางทีเราอยากจะเปิดคาเอาไว้เผื่อขนของยาวๆหรือว่าด้านในมีคนนั่งแล้วร้อนเนี่ยอยากจะเปิดเพื่อรับลมแต่เราก็กลัวว่าขี่ๆไปตกหลุมหรือว่าขี่แรงๆนะครับทำให้ประตูเนี่ยปิดลงมาหนีบมือคนหรือว่ากระจกตรงนี้แตกครับจะให้เอาไม้มาค้ำเอาเชือกมารัดเนี่ยก็แลดูลำบากเกินไปครับผมก็เลยว่าจะทำเป็นตัวล็อกแบบง่ายๆแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยครับ
โดยที่ผมก็จะเลือกใช้เป็นท่อ PVC ขนาด 4 หุ่นที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับมาตัดให้มีความยาวอยู่ที่ประมาณ 16 เซนติเมตรซึ่งความยาวของท่อ PVC เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความยาวของโช้คแต่ละรุ่นด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการขีดเส้นเพื่อตัดให้เป็นร่องตรงกลางครับและร่องตรงกลางเนี่ยก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณสัก1เซนติเมตรครับ และในชิ้นต่อไปเนี่ยผมก็จะเลือกใช้เป็นข้อต่อตรงขนาด4หุ่นครับเราจะนำมาตัดให้เป็นท่อนสั้นๆนะครับขนาดความยาวประมาณสัก1เซนครึ่งครับแล้วก็จะตัดแบบนี้ทั้งหมด2ชิ้นนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะนำเจ้าตัวนี้มาตัดให้เป็นร่องตรงกลางเหมือนกันครับขนาดความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ1เซนเหมือนกันครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขัดแต่งรอยตัดให้เรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็นำข้อต่อเอามาใส่ไว้ที่ส่วนปลายของท่อ PVC แบบนี้ทั้ง2ด้านเลยครับและเราก็จะได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยผมจะทำเอาไว้ทั้งหมด2ตัวนะครับเดี๋ยวเราก็ไปลองดูวิธีในการใช้งานกันเลยครับ
และวิธีในการใช้งานนะครับที่เราตัดร่องตรงกลางเอาไว้เนี่ยก็เพื่อเอาไว้ใส่แกนโช้คแบบนี้ครับแล้วก็หมุนออกมานะครับบิดตัวล็อกตรงนี้ครับตัวข้อต่อที่เราบากเอาไว้นะครับเพื่อที่จะเป็นตัวล็อกมาให้ท่อ PVC เนี่ยหลุดออกจากแกนโช้คได้ครับและที่ผมทำเอาไว้2ตัวเนี่ยก็เอาไว้ล็อกทั้ง2ข้างเลยครับเผื่อว่าตัวใดตัวหนึ่งแตกหรือว่าหลุดหายไปเนี่ยจะได้มีอีกตัวหนึ่งป้องกันเอาไว้ครับแล้วเวลาเราล็อกแล้วนะครับประตูเนี่ยมันจะไม่สามารถปิดได้ครับจะติดเจ้าตัวท่อ PVC ตัวนี้นะครับจะปิดไม่ได้แบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเอาออกเราก็แค่เอาคลายตัวนี้มาให้อยู่ตรงกลางครับทางด้านบนด้านล่างแล้วก็ถอดท่อ PVC ออกมาได้แบบง่ายๆอย่างนี้เลยครับและหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ